สวัสดีค่ะ เราทุกคนต่างยอมรับว่าเสรีภาพในการแสดงออกคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวหน้า แต่ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งว่า สังคมที่น่าอยู่ไม่ได้เกิดจากการที่ใครจะพูดอะไรก็ได้ แต่เกิดจากการที่เรารู้ว่าขอบเขตของเราอยู่ตรงไหน ตรรกะง่ายๆของเรื่องนี้ก็คือ เสรีภาพต้องมาคู่กับความรับผิดชอบเสมอค่ะ การมีเสรีภาพไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับอนุญาตให้ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คำพูดของเราแปรเปลี่ยนเป็นคำด่าทอ คุกคามหรือสร้างความเกลียดชัง เมื่อนั้นมันไม่ใช่เสรีภาพแล้วค่ะ แต่มันก็คือการละเมิดสิทธิ์ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์เพื่อความถูกต้องได้ค่ะ แต่ต้องแยกให้ออกระหว่าง การติเพื่อก่อหรือว่าการด่าทอเพื่อความสะใจค่ะ การใช้ถ้อยคำที่สุภาพและมีเหตุผลไม่ได้ทำให้จุดยืนของเราเบาลงเลยค่ะ ในทางกลับกันมันทำให้ข้อโต้แย้งของเราดูมีน้ำหนักและก็น่ารับฟังค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะพิมพ์หรือพูดอะไรออกไปอยากเชิญชวนให้ใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์นะคะ มาร่วมกันใช้สิทธิเสรีภาพของเราอย่างมีวุฒิภาวะกันค่ะ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถเห็นต่างกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องเกลียดชังหรือทำร้ายจิตใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ